เรียกว่ามีภาพบรรยากาศออกมาให้แฟนๆ ได้กรี๊ดกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับน้องลิซ่า Blackpink ซึ่งล่าสุดน้องลิซ่าและครอบครัวก็ได้เดินทางไปทานอาหารฝรั่งเศสที่ร้าน Brasserie Nine และงานนี้แฟนคลับทั่วโลกก็ได้เห็นโมเมนต์อันแสนอบอุ่น และบรรยากาศที่เป็นกันเองที่น้องลิซ่ามีให้กับแฟนคลับค่ะ โดยในภาพเราจะเห็นได้ว่าน้องลิซ่าได้ร่วมถ่ายรูปอย่างเป็นกันเอง กับเหล่าบรรดาเชฟ และก็พนักงานของทางร้าน เรียกได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ exclusive แบบสุดๆ ที่ก็ทำเอาเหล่าแม่ๆอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียวค่ะ และภาพนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่แฟนๆต่างเอ็นดูในความน่ารักของน้องลิซ่าค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าได้ย่อตัวลงมาเพื่อจะถ่ายเซลฟี่กับพี่ๆในร้าน และงานนี้น้องลิซ่ายังได้แชร์ภาพกับเชฟและเหล่าทีมงานในร้านอย่างสดใสและเป็นกันเองสุดๆค่ะ ซึ่งก็เป็นลุคสบายๆแต่ก็น่ารักจับใจแฟนๆค่ะ และนอกจากนี้ยังมีภาพที่น้องลิซ่าถือกระเช้าฉลอมใส่ของขณะถ่ายรูปกับทีมงานที่ร้านดังกล่าวด้วยค่ะ และนอกจากนี้น้องลิซ่ายังได้แจกลายเซ็นให้กับพี่ๆเชฟและทีมงานอย่างเป็นกันเองด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นที่หมวกเชฟหรือว่าเคสโทรศัพท์มือถือแบบนี้ค่ะ เรียกได้ว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนของน้องลิซ่าเป็นเอกลักษณ์ของน้องจริงๆค่ะ และมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวของน้องลิซ่าค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีแฟนๆได้แชร์ภาพของน้องลิซ่าที่ถ่ายภาพกับป้าตือ ซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับโลกโซเชียลเป็นอย่างมากค่ะ และล่าสุดค่ะ ป้าตือก็ได้เผยภาพเบื้องหลังรายการส่วนตัวใน YouTube ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตแห่จับตา หลังโพสต์รูปคู่กับน้องลิซ่า Blackpink ซึ่งเดินทางกลับไทยในรอบ สาม ปี ซึ่งแฟนๆ ต่างก็ลุ้นว่าหรืองานนี้น้องลิซ่าจะมาร่วมแจมด้วยค่ะ และนอกจากการกลับมาฉลองวันเกิดกับครอบครัวแล้วบรรดาแฟนคลับก็ยังจับตามองกันด้วยค่ะว่าน้องลิซ่าจะมีการเดินทางไปร่วมออกรายการต่างๆในประเทศไทยหรือไม่ โดยหนึ่งในรายการที่กำลังโดนจับตามองอยู่ตอนนี้ก็คือรายการของป้าตือ ซึ่งป้าตือเองก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ชื่อว่าตือสนิท และแฟนๆ ต่างตั้งข้อสังเกตว่าชุดที่ป้าตือใส่ถ่ายรูปกับน้องลิซ่าเป็นชุดเดียวกันในวันอัดรายการค่ะ แต่แฟนๆ บางส่วนก็มีความคิดเห็นว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าน้องลิซ่าเธอมีคิวงานที่แน่นมาก ซึ่งการจะออกรายการต่างๆ นั้นต้องติดต่อคิวนานข้ามปีกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าน้องลิซ่าจะได้ออกรายการตือสนิทของป้าตือหรือไม่ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ